CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับเป็นที eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนหน้าคู่ที่มีปีกต่ำสองข้างยืนสวยประจำสัปดาห์นี้ครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มีคนขอเข้ามาครับ อยากได้แผนหน้าคู่แล้วก็มีปีกต่ำด้วยนะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ คลิปนี้ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่อง Pes Mobile by จารย์ต้องนะครับ สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไปดูแผนนะครับว่าจะสวยขนาดไหนครับ ไปดูหน้าคู่หลัง สาม กลางรับ สาม ตัวครับแท็กติกเชิญเกมและก็ long ball ลาดแผน สี่ หก สิบหก กลุ่มที่ตัสโมสร ไปทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับสีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปนะครับเลือกที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหาครับหาสโมสรอัลซาร์เอสซีหลัดแผน สี่ หก สิบสาม กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม สาม สอง สอง นะครับ หลัง สาม กลางรับ สาม ตัวหน้าคู่ครับ ปีก สอง ข้างนะครับซึ่งเป็นปีกต่ำครับแท็กติก possession เกมแล้วก็ long ball ครับหลัดแผน สี่ หก สิบหก สโมสรอัลซาร์เอสซีครับไปดูหน้าคู่กลางรับ หนึ่ง ตัวเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัวปีก สอง ข้างเรียงกันครับแท็กติก quick counter จะจ๋าเลยหลัดแผน สี่ ห้า สอง ที่ตสโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ สี่ตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปครับตามหา other ครับกดเข้าไป สองครับเลือกที่สโมสรที่สองหลัดแผน สี่ ห้า สอง กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับกลางรับ หนึ่ง ตัวครับเซนเตอร์ฟิลหนึ่งตัว ปีก สอง ข้างครับหน้าคู่หลัง สี่ ครับเทคนิค quick counter และ quick counter นะครับหลัดแผน สี่ ห้า สอง ครับ ไปดูแผนต่อไปนะครับ ไปดูหน้าคู่กลาง สองตัวเซนเตอร์ฟิลนะครับแล้วก็ปีกต่ำสองข้างหลัง สี่ แท็กติกเอาไวแล้วก็ quick counter ลาดแผน สี่ แปด สาม ไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติงครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปครับ เลือกที่ National สามครับตามหาทีมชาติเกาหลีเหนือรหัสแผน สี่แปดสาม กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ครับหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับหลัง สี่ ครับเทคนิคเอาไว้แล้วก็ quick counter รหัสแผน สี่แปดสาม ทีมชาติเกาหลีเหนือครับไปดูแผนนี้ครับแผนนี้ก็เด็ดนะครับเป็นแผนที่สุดๆเลยนะครับหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับ แท็กติก quick counter แล้วก็ long ball รหัสแผน สี่แปดห้ากูที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปครับตามหา National ครับ ห้าครับเลือกที่ทีมชาติอิหร่านรหัสแผน สี่แปดห้า กดดันไป back กลับไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ครับปีกต่ำสองข้างหน้าคู่นะครับที่เป็นหน้าต่ำหนึ่งตัวครับแท็กติก quick counter แล้วก็ long ball รหัสแผน สี่แปดห้า ทีมชาติอิหร่านครับไปดูแผน meta นะครับหน้าคู่หน้าต่ำหนึ่งตัวปีกต่ำสองข้างครับกลางรับสองตัวแท็กติก quick counter รหัสแผน สี่ห้า ยี่สิบห้า กูที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ห้าครับเลือกที่ other แล้วก็ยี่สิบห้าครับ ตามหาสโมสรนี้นะครับรหัสแผน สี่ห้า ยี่สิบห้า กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น formation สี่ สอง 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 นะครับหลังสี่กลางรับสอง หน้าคู่ปีกสองข้างนะครับซึ่งเป็นปีกต่ำนะครับเทคนิค quick counter รหัสแผน สี่ห้า ยี่สิบห้า ครับไปดูแผนนี้ครับเซนเตอร์มิดฟิลด์คู่นะครับยืนสูงนิดนึงครับเทคนิค possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน สี่เจ็ด ยี่สิบแปดกูที่ตสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปครับเลือกที่ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทูครับ ยี่สิบแปดครับเลื่อนหาครับพี่น้อง หาเลื่อนหาสโมสรนี้นะครับเอสโมสรนี้นะครับรหัสแผน สี่เจ็ดแปดกดดันไป back กลับไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองครับนะครับเซนเตอร์มิดฟิลด์ยืนสูงนิดนึงครับหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับเทคนิค possession game แล้วก็ long ball counter รหัสแผน สี่เจ็ด ยี่สิบแปด ครับจัดไปไปดูหน้าคู่อีกนะครับหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับเทคนิค long ball จ๋าๆรหัสแผน สี่หก ยี่สิบสี่ไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย หกครับตามหา เอ เอฟ ซี Champions League Elite ครับกดเข้าไป ข้างล่างสุดเลยครับเลื่อนลงมาครับเลือกที่สโมสรสุดท้ายเลยรหัสแผน สี่ หก ยี่สิบสี่ กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง อีกแผนหนึ่งครับหน้าคู่ปีกต่ำสองข้างครับแท็กติก long ball รหัสแผน สี่ หก ยี่สิบสี่สโมสรเซนทรัลโครสมาริเนอร์ครับไปดูหลังสามกลางรับคู่และก็หน้าคู่ครับแท็กติกเอาไว้ quick counter แล้วก็มีปีกต่ำด้วยครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ดกูไปที่ตัสโมสรเบทีมสติง ไปที่ไปทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรป เดินมาข้างล่างสุดครับเลือกที่เนชั่นแนล เจ็ดครับ เลื่อนลงมาครับหาทีมชาติอ่านี้นะครับพี่น้องโอเคเดนมาร์กครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ดกดดันไป back กลับไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สอง ครับกลางรับคู่ยืนชิดกันกับกองหลังครับปีกหุบเข้ามานิดนึงหน้าคู่กลางรับหนึ่งตัวเอ่อกลางรุกหนึ่งตัวนะครับแท็กติก quick counter แล้วก็เอาไว้รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ดทีมชาติเดนมาร์กครับไปดูแผนนี้ครับแผนอมตะนะครับหน้าคู่กลางรุกสอง ปีกสองข้างด้วยแท็กติก quick counter แล้วก็ long ball รหัสแผนสอง เจ็ด สี่ไปที่ตาสโมสร เบทีมสติง ไปที่เบทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา เจ็ดครับ ตามหาครับเนชั่นแนล สี่ครับเลือกที่ทีมชาติเปรูรหัสแผนสอง เจ็ด สี่กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สอง ครับปีกต่ำสองข้างนะครับหน้าคู่ครับแท็กติก quick counter แล้วก็ long ball รหัสแผนสอง เจ็ด สี่ทีมชาติเปรูครับไปดูกลางเรียงกันแน่นๆครับหน้าคู่ครับหลังสามแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสองไปที่ตาสโมสร เบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ หนึ่งตัวแรกครับเลือกที่ทวีปยุโรปสิบเจ็ดครับเลือกที่เนชั่นแนล เลื่อนหาครับ หาทีมชาติโปแลนด์รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสองกดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป จะเป็น formation สาม ห้า สองครับกลางเรียงกันนะครับยืนห่างนิดนึงครับปีกสองข้างหน้าคู่หลังสามแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสองทีมชาติโปแลนด์ครับไปดูแผนนี้ครับแผนอมตะอีกแผนหนึ่งครับคล้ายๆกับของสโมสรมุมไบอ่า เอฟ ซี นะครับแต่ตรงนี้จะเป็นเซนเตอร์ฟิลคู่ครับแท็กติก long ball counter จ๋าๆครับรหัสแผนสอง เจ็ด เก้า ก็ไปที่ตาสโมสร เบทีมเซตติ้ง ไปที่เบทีมครับ ส่วนตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา เจ็ด ครับตามหาเนชั่นแนล เลื่อนลงข้างล่างสุดครับทีมชาติอาร์เจนตินารออยู่ครับรหัสแผน สองเจ็ดเก้า กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ครับนี่ครับยืนเหมือนกันกับของสโมสรบอมไบ เอฟ ซี เลย แต่ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์มิดฟิลด์คู่กันเลยนะครับเทคนิค long ball counter ทีมชาติอาร์เจนตินารหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ครับไปดูหลัง สาม กลางเซนเตอร์มิดฟิลด์สามตัวยืนชิดกันเลยนะครับเทคนิคเอาไว้รหัสแผน สอง สี่ ห้า ไปที่ทัศโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สองตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา สี่ครับเลือกที่ลีกชิลีกดเข้าไป เลื่อนหาครับ หาสโมสรรองสุดท้ายครับรหัสแผน สอง สี่ ห้า กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม ห้า สอง ครับเซนเตอร์ฟิลยืนเรียงกันแบบนี้ครับหน้าคู่หลัง สาม ครับเทคนิคเอาไว้รหัสแผน สอง สี่ สิบห้า ครับไปดูแผนใหม่แผนนี้นะครับที่มี แผนนี้นะครับทีมใหม่นะครับเทคนิคเช่นเกมก็ long ball counter รหัสแผน สอง ห้า สิบเก้า กูที่ตัสโมสร ไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ ส่วนตัวแรกครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกา ห้าตรงนี้นะครับเลือกที่อาร์เจนตินลีกครับกดเข้าไป สิบเก้า ครับเลื่อนมาครับหาสโมสรนี้นะครับพี่น้องโบคาจูเนียร์ครับรหัสแผน สอง ห้า สิบเก้า กดดันไป back กลับ ไปดูกันยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับนะครับแผนนี้เป็นแผน meta อีกแผนหนึ่งนะครับซึ่งทีมนี้ ซึ่งมีทีมนี้นะครับเป็นทีมใหม่ที่มีแผนนี้ครับเทคนิคเช่นเกมแล้วก็ long ball counter รหัสแผน สอง ห้า สิบเก้า สโมสรโบคาจูเนียร์ครับไปดูหน้าต่ำหนึ่งตัวนะครับสวยๆครับเทคนิคเอาไว้แล้วก็ long ball counter รหัสแผน สี่ เจ็ด สิบกูที่ตัดสโมสร ไปทีม setting ไปทีมไปทีมครับ สีตัวแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย เจ็ดครับเลือกที่ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ทูครับก็ไป เลื่อนลงมาครับหาสโมสรนี้นะครับสโมสรที่ สิบ ครับรหัสแผน สี่ เจ็ด สิบ กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สี่ สี่ สองนะครับปีกสองข้างครับหน้าคู่แท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball counter ครับรหัสแผน สี่ เจ็ด สิบ ครับไปดูหลัง สาม กลางแบบโอ้โหสุดยอดเลยครับซึ่งเป็นเข้าข่ายหน้าคู่ปีกสองข้างนะครับแท็กติกเอาไว้แล้วก็ long ball counter รหัสแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบห้าไปที่สโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ สีแรกครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย เจ็ดครับตามหา เอ ซี แชมเปี้ยนลีก ทูครับก็ไป ยี่สิบห้า ครับเลื่อนหาครับสโมสรโพส เอฟ ซี รหัสแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบห้า กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไป ก็จะเป็น formation สาม สอง สาม สอง นะครับ การรับ สอง ตัวหลัง สาม ครับ หน้าคู่ปีก สอง ข้างนะครับ ซึ่งเป็นปีกต่ำด้วย แท็กติกเอาไว้แล้วก็ลงบนเคาน์เตอร์หลัดแผน สี่ เจ็ด ยี่สิบห้า สโมสรการท่าเรือหรือโพส เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ สิบ แผนหน้าคู่ แล้วก็มีปีกต่ำสองข้างครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง สิบ แผนนี้ ที่เราขอมานะครับ มาฝากพวกเราในสัปดาห์นี้ ซึ่งแผนนะครับจะอัปเดตทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ ถ้า แผนเก่ายังอยู่ก็ดีไปครับ แต่ถ้าแผนใหม่ มานะครับ บางทีมอาจจะเปลี่ยนแผนทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ ก็สามารถขอเข้ามาได้นะครับ อยากได้แผนไหนนะครับ แท็กติกอะไร ลักษณะการยืนหรือฟอร์เมชั่นแบบไหนนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชม ครบทุกคนแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นฝ่ายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ